ถนัดซ้ายถนัดขวาครับ
น้องหนูสอยเดียว
ครับ
ยืนบังครับ
มาถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับ ได้ครับจะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครับ
น้ำเงินถ้าได้เงินรางวัลจะไปขอเมียนะครับหมายมั่นปั้นมือไว้เลยจะเอาเงินรางวัลไปแต่งเมียครับ
เหรอครับ แต่งปีหน้านะ
แต่งเลยแหละเสร็จจากนี้ก็ไปแต่งเลยแหละ
เหรออ๋อผมไม่รู้
จะไปแต่งกับเขาด้วยหรือเปล่า
ไม่ไปครับ
เดี๋ยวไปกับผม
ครับ ผมอยู่ใกล้กับพี่ ระหว่างฝ่ายแดงนะครับอยู่สนามจันทร์ระหว่างฝ่ายน้ำเงินนั้น นะครับก็คือ สิทธิ์ของซุปเปอร์เลอร์นะครับ เอาละครับสองคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่วันนี้ได้มาเจอกันนะครับเอา โอ้โห ฝาแดงเป็นฝ่ายชนะครับ
แถมอะไรแถมอะไร
ถอยไปไหม เอาละครับ วันนี้สนามจันทร์จะได้ถ้วยหรือไม่นะครับติดตามชมครับบัดนี้ ซ้ายเอาละครับเอาละครับ ดึง น้ำเงินไม่ยอมดึงโอเคดึง ไม่ยอม โอ้โห